หลังจากเคยสร้างความประทับใจไว้ในรายการ Knowing Brother ตั้งแต่ปี 2017 แฟนคลับต่างก็รอติดตามชมว่าจะได้เจอสาวๆ Blackpink ในรายการอีกวันไหน ลิซ่าท่าเต้นโบกแท็กซี่ และลิซ่าเต้นดึงดาว เคมีความตลกของรายการเข้ากับสาวๆเป็นอย่างมากค่ะ ล่าสุดในวันที่ 8 ตุลาคม สาวๆ Blackpink ก็ได้ไปถ่ายทำรายการ Knowing Brother ที่ช่อง JTBC มีสำนักข่าวไปรอที่ลานจอดรถเข้าอาคารจำนวนมาก สังเกตว่าช่วงนี้สาวๆทำงานหนักมากค่ะ ลิซ่าตาบวมที่ข้างซ้าย พี่จีซูก็ตาบวมชัดมากเช่นกัน ลิซ่าน่ารักเหมือนเดิมค่ะ โบกมือให้กับนักข่าว และโค้งตัวคำนับตอนเข้ากล้องครบ 4 คน และโค้งลาก่อนเดินเข้าประตูอาคารค่ะ น้องยังน่ารักนอบน้อมเหมือนเดิม นี่แหละค่ะเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมถึงมีคนรักลิซ่าเยอะมากขนาดนี้ อีกทั้งสื่อในเกาหลีใต้ต่างก็ได้เขียนกระทู้ถึงลิซ่าเยอะมากค่ะ อย่างเช่น ลิซ่าความงามของตุ๊กตาที่มีเอกลักษณ์ ลิซ่าคำทักทายที่สง่างาม ลิซ่าคลีโอพัตราก็ต้องร้องไห้เช่นกัน ลิซ่านางฟ้าผมสั้นน่ารัก ลิซ่าโรเซ่เหนียว อันนี้น่าจะหมายถึงว่าตัวติดกันตลอดค่ะ จีซูก็โดนสื่อหยอกขำๆว่าเสาอากาศบนหัวของจีซู ซึ่งก็นานๆจะมีโมเมนต์การปรากฏตัวของสาวๆให้ได้ชมกัน มารอติดตามชม Blackpink ในรายการ Knowing Brother กันค่ะ โดยตอนของสาวๆจะออกอากาศในวันที่ 17 ตุลาคมนี้ค่ะ